ถึงไหนแล้วเนี่ยป๊า
เก๋ทุกแล้ว ทุกไปน้อยนึงเลยอ่ะเจ้าร่ามตัวมากินปลาหมึกย่างกันนะครับ นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนมื้อนี้นี่พาพระเอกมิวสิกเข้ากล่องนำจ้ามื้อนี้นี่เฮ็ดอ่าตำปลาหมึกนะจ้าอันนี้ปลาหมึกลวกต้มจ้ะแล้วก็พระเอกมิวสิกเหลืองหลายหลายพี่น้องเอ้ย อันบ่กินปลาหมึกต้มว่าบ่แซ่บ กินปลาหมึกย่างให้ย่างให้เมืองไข่เต็มอยู่พี่น้องเอาผักเครื่องเคียงมื้อนี้บ่มีหยังหลายจ้ะมีแลดิดมีกระเทียมอ่าโทนดองน้ำผึ้งมีผักขาผักบุ้งนาแล้วก็ ผักกาดต้มจ้ะพี่น้องจ๋ามาจ้ะมามาแซ่บมานวลนำกันเด้อเป็นกำลังใจให้หลากับสามีด้วยการกดไลค์กดแชร์จ้าลุยปะลืมมะระขี้นก
ได้กินสักทีมะระขี้นกวันนั้น
อืม ป้า ป้าอย่าขึ้นสูงมากหัวเจ้าค่ะ
หลุดเฟรม
อืม อืม เผ็ดอยู่จ้ะล่ะ มะระขี้นกน่ารักน่ารัก
ปลา
อืม
ก็ย่างกรอบโพดต้องเอากรรไกรมาปะเนี่ย
อืม
ยังจะกินยังไงเนี่ย จีกแม่งเลย
กัดเอาสิ
<laughs> มาเป็นโต๊ะเลย อย่างเซ็ตเก่งปุ๊ก
อืม แบบเนาะ
อืม รอดป่ะ
มังหนวดมันพี่น้อง อืม ต้มก็อร่อย
ไก่ปลาหมึก
อืม อืม
หาส้มตำไม่เจอมีแต่ปัก
อืม อร่อยเนาะ
อืมกรอบอร่อยดีป่ะ ไม่จีกออกมา
อืม
อันใหญ่แรง
ไข่มันใช่ไหม
หอมอร่อยนะย่างแห้งๆว่าเดี๋ยวกินย่างนั่น พริกแล้วพริกแล้วพริกแล้วเลยก็เต็ม
อืม
ต้องย่างแห้งๆเนี่ยเสียเวลานิด อุ้ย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 ใจเย็นๆลูกเพ่ อ้าวล่วงหมดเลย
สดก่อนนะ อือหือ นัวมาก เจ้าสดเบาๆเด้อ สำลักด้วยครับ อร่อยว่ะลองกินย่างดูดิ
กลมนัว
หนูไม่ชอบย่างเพราะว่ามันแข็ง
มันจะต้องมีกลิ่นไหม้ๆด้วย
อืม บอกมา แต่ว่ามันหอม อือหือไข่แน่นมากเลย
เอาไหม
อืม
ค่อยมัน
อืม
นี่อย่างวะ นี่ครับ แนมปิกอยู่ข้างในด้วยเว้ย แหลม
อืม ผักกาดก็อร่อยเนาะเพราะลวกอ่ะ
อืม
เพราะต้มมันจะหวาน
มันจะ อมน้ำทำทำน้ำอ่ะ
อืม อันนี้แห้งแซ่บ
ขอบ
อืม เอาไหม
บอ อันนั้นไม่ใช่แนวค่อย
คืออยากต้องคอยกินที่พี่น้องมากินหนอง อืม แซ่บหลาย วันนี้ผักเยอะถูกใจหนูมากเลย
อืมเต็มไปหมดพักมาเหรอ จักฉี
สดเบาๆนะ
อย่าสำลัก
เฟิร์สมึง
หอมอร่อย
กรอบนะ
อืม
กรอบหวานเบาๆ หอม กระเทียมโทนนะพี่น้องนะ ส่งฟรีตั้งแต่กระปุกแรก
ตามกันมาเยอะมาก แล้วนี่ยังส่งเหรอครับพี่บอกส่งครับ <laughs> ส่งไปเลย อยากกินกระส่งมันนะ เรากินร้อยก็ยังให้ลูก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 ค้าก็ดูแล้วก็เออลองกินเลย ร้อยเหมือนกันได้ร้อยเหมือนเหมือนกัน <laughs> เราร้อยสู้กันร้อย อร่อยทั่วไทยอ่ะ
เอาเนี่ยข่อยแซ่บแห้ง
เรากินอร่อยแล้วก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นอร่อยจริงเปล่าอ่ะลองดู
ต้องอย่างนี้
ผู้ชำนาญ
อืม
เราไม่ชำนาญด้านการใช้มือ เราตักโลกดีกว่า
อืม
เอาไปจุ่มสักที
อะไรแบบปลาหมึกกระดอง แก้เผ็ด โอ้ยนัว
บางคนก็ถามว่ากระเทียมดองเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดจ้ะ กินง่ายหอมกรอบหวานเบาๆไม่หวานมากนะคะไม่ฉุนไม่เผ็ดนะจ๊ะดองใหม่จ้ะ อ่าจากชาวบ้านจังหวัดลำปางด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมอาชาวบ้านให้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ใครที่สอบถามเข้ามาว่าอิหร่าดูแลสุขภาพและรูปร่างยังไงนะคะนี่จ้ะดื่มกาแฟตัวนี้นะคะวันละ หนึ่งถึงสอง ซองนะคะพี่น้องหนึ่งกล่องมีสิบซองสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีนะคะโปรโมชั่นที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะแล้วก็สั่งซื้อกันประจำทุกวันทุกเดือนนะพี่น้องนะก็คือโปรโมชั่นเก้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีนะคะสี่กล่องแถมหนึ่งกล่องแถมแก้วแถมถุงผ้านะจ๊ะผู้ใดสนใจก็ทักแชทหรือโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะแล้วก็กระเทียมโทนตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อยบาทส่งฟรีตั้งแต่กระปุกแรกนะจ๊ะ ขายดีมาก
ช่วยเกษตรกร เขาจะได้มีรายได้ด้วย
อืมอืมปลาหมึกอันนี้ก็อร่อยนะ
อืม
ปลาหมึกกระดอง
ก็ชอบแบบนี้
อืมแต่ปลาหมึกกล้วยอร่อยกว่า ถ้าเอามาย่างนะ
เคยไปต๊อกต๊อกต๊อกปลาหมึกในเล่ ต๊อกกันอยู่ชั่วโมงไม่ได้สักตัว
อืม
คือตายบอกใต้กงครับ ซื้อปลาหมึกมาไหมครับ ซื้อมาย่างเลยครับไม่ตอกเลย <laughs> ไม่ ไม่มี ไม่มีบุญได้กินปลาหมึกแค่ตอกเลย เขาบอกค่อยๆดึงครับ ไม่ ไม่ได้ตัว
อ้าว แล้วงี้ถ้าหนูบอกให้พาไปแล้วหนูจะได้กินปลาหมึกแบบตกเองไหมเนี่ย
ก็เผื่อเจ้ามีวิธีการตกแบบตกได้ไง
โอ้
ค่อยก็ไม่ต้องดึงจนแบบโอ้ย ไม่ได้กินแล้ววันนี้
อืม
ใต้กใต้กงมันจะรู้เลยว่าแม่งพวกสูมาทุกคนนะจะเป็นอย่างนี้ทุกคนเลย
อือหือ อร่อย อ่ะ
อืมอร่อยเนาะ มันต้มไหมอ่ะ พระมันต้มมันหนึ่งอร่อยอ่ะ ลองต้มดู มันหวานหวานจำฉ่ำน้ำอ่ะอร่อย
อืม
อืม
ป้าทำอย่างนี้อร่อยมาก
โอ้ยบอกไว้ถึงคำใหญ่เบิ่ม
อื้อหือ ครบทุกรส
ก้อยไม่ได้กินเนี่ย ก้อยกำลังหลบพริกอยู่ พริกหมักแรง ใส่แครอทก็อร่อยนะ ผสมผสมมัน
ก็ฝึกให้ป๊ากินผักไง
อ๋อ
กินผักอยู่ไม่กี่อย่าง เผ็ดไม่ฟิกอ่ะ ต้องหลอกล่อ
แครอทมันละมา
อืม
แครอทมันละมา
<laughs>
ไปหยิบกล้องจากบ้านเขาต้องเขาจับ แต่แม่กูจังเล็ดว่างจังเล็ดว่างอะไรก็ไม่รู้หยิบหยิบหยิบ หยิบหยิบรับบาน ผมถึงหืม หยิบของใครมาวะ
เขาคงด่าเจ้าน่าดูอ่ะ
ก็กูไปเดินเจอมาแล้วกูไม่เอามาจังก็หยิบไปวะ
อื้อหือ
เราจะคืนเราก็ไม่คืนแล้วจ่ายตังค์แล้วเนาะกลับบ้านโลด ห้านี่ สร้างจ้ามลูกได้ลบมาเจ็ดลูก <laughs> หยิบกล้องก็มา ผักมันเยอะอย่างงี้วะ
แบบ เจ้ากินไม่ทันค่อยหรอก
เออ
เจ้ามัวแต่พิถีพิถัน
มัน มันมาใครเกียร์บ่ออก <laughs> มันเหนียว
อืม
อย่างนานแรงเหนียวปั่น กินไม่ออกจริง
อร่อย แบบ
มันแซ่บไปทุกอย่างเลยวะ
อยู่ฝั่งนู้น
เนี่ย
ฝั่งนี้มันหมดแล้ว
นี่แต่ไข่ปลาหมึก รสอัน
นี่ไง นี่ไง
มันเนี่ยมันเนี่ย
ใส่เผ็ดเลย เผ็ดอีดี
พริกมันแรง ชิ้นก็ใหญ่โป๊ด
ไม่ใหญ่หรอกคำแค่นั้นเอง
อืมยังครับ น้ำแบบแห้งๆอร่อยดีว่ะ
เวลาป้าหยิบส้มตำนะหนูจะบอกวิธีหยิบอย่างนี้ อืม
มีคนคอมเมนต์ไว้
นี่ อย่างนี้
มี มีคนคอมเมนต์ไว้ ทำไมต้องใช้สองนิ้วหยิบนะ <laughs> มันใช้รวมตั้งห้านิ้ว <laughs> ไม่ติดสักอัน
นี่ นี่ป้าต้องหยิบอย่างนี้ เฮ้ยป้าอย่างนี้
ก็ไปอย่างนี้เลยก็หยิบปุ๊บไม่ติดสักอันหนึ่ง <laughs> ทำไมพี่ต้องใช้สองนิ้วอย่างนี้ด้วยครับ ก็บอกเมื่อเราก็หยิบค่อยก็อย่างนี้เลยครับหยิบปุ๊บไม่ไม่ติดสักอัน ก็เอาตอนจ้วงอ่ะ <laughs> เร็วว่า ขำกัน แฟนคลับเรานี่ดู ดูละเอียดนะครับ <laughs> ดูละเอียดดูละเอียด นะครับ เราอยู่ใต้เราไม่ค่อยได้กินส้มตำอยู่ใต้ ห้าส้มตำร้อยๆกินยาก
โอ้ย
โอ้ยแรง
ไปตำอีกครกนะ
อุ้ย เอาวันเลย
ก็อืม ก็จะลวกขนมจีนใส่ด้วย แซ่บแห้งพี่น้อง
หมดจานเลย
มองหน้าตาด้วย
อันนี้กัน
จริงจัง
อันนี้กันร้อย
กินไหม
กิน เจ้าจะกินไหม
ไม่
เอาให้คำไหม <laughs> คนละครึ่งไหม
ไม่ ไม่ไม่กินเขาจะเอาเข้าปาก
ไม่ว่าคนละครึ่งไหม
เพราะปลาลีลา โอ้แสบแห้งพี่น้องนะ เหลือจากเมนูยังกับสู่ตำบักหุ่งไปเลยพี่น้องนะอยากจะกินตำบักหุ่งแบบได้กับปรุงรสตามใจชอบรสชาติจากของเด้อน้ำปลาร้าเทพธิดาเด้อพี่น้องสองสูตรผสมกันฝาขาวและฝาเหลืองอัตราส่วนเท่าๆกันแล้วก็นี่จ้ะเพิ่มความอร่อยนะคะแถมสุขภาพดีด้วยนะคะพี่น้องจ้ากิน กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะจ๊ะไม่เผ็ดไม่ฉุนนะคะไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะหอมกรอบหวานเบาๆกินก็ตำบักหุ่งยกนิ้วให้เลยจ้ะเจริญอาหารมากแล้วก็ใครที่สอบถามเข้ามาว่าดูแลสุขภาพและรูปร่างยังกันยังไงนะคะอย่าดื่มกาแฟ บี เซเว่น ตัวนี้นะคะได้ทั้งรูปร่างและก็เรื่องสุขภาพผู้ใดที่มีปัญหาในเรื่องของเป็นความดันเป็นเบาหวานนะคะปวดคอเข่าแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะพี่น้องจ๋าสามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้เด้อกาแฟตัวนี้มี คาเฟอีน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สกัดมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากจะกิน กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะน้ำปลาร้าเทพธิดาก็ทักแชทหรือโทรสั่งมาตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเด้อสำหรับคลิปนี้แหละพากินกับสามีไปแล้วสวัสดีจ้า
จ้า